กระบูก็ตามสภาพเลยครับ เน่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ ทำความสะอาดกันดีกว่า กวนเรียบร้อยนะครับ เปิดเสื้อนิดนึง ลูกสูบ นี่ครับ ไซส์50นะครับ ลูกสูบก็คือเป็นลูกสูบยังไม่เคยเปลี่ยนเลย ไซส์แรก ไม่มีไซส์25ไซส์50เลย จูนคาบูครับ FC สองทีมาท่านมาอยู่ สองทีไม่ออกครับ ตอนนี้ก็ประกอบคาร์บูเรเตอร์นะครับหม้อกรองอากาศใส่ไส้กรองใหม่แล้ว ก็ได้ทำการล้างเครื่องที่มีคราบน้ำมันผสมดินนะครับ มันก็เยอะมากเลย ล้างตั้งนานนะครับกว่าจะสะอาดขึ้น ตรงโช้คหน้าก็ถอดมาล้างใหม่นะครับ ปกติตรงนี้มีแต่ดินนะ ดินผสมน้ำมันอาบเยอะเลย โอเคครับ แกนฝั่งนี้ก็ใสแล้วล่ะ ส่วนนี้ก็ใสแล้วเราล้างให้สะอาด เรารอให้แห้งสักหน่อยหนึ่งเราจะประกอบกลับนะครับ ล้างจนดูดีที่สุด แต่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นสีเดิม และค่อนข้างเก่า นะ FC ประกอบไปเรื่อยๆนะครับปัญหาอีกแล้ว มาดูกัน ปัญหาก็คือแผ่นหลีดมันอ้านะครับ ไม่สนิท นะครับ เศษฝุ่นเข้าหม้อกรองเดี๋ยวหม้อกรองไม่มีไส้ก็เรียบร้อยเลยนะแล้วก็ หลีดตรงเนี้ย ของเดิมมันรั่วนะครับ เนี่ย มันรั่วตรงเนี้ย เนี่ยครับ มันรั่วนะครับทำให้เขาก็ปะมาแล้วมันไม่อยู่แล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วซะเลย โอเค อ่ะโอเคครับเราก็ทำการล้างแผ่นหลีดแล้วก็ดัดแผ่นหลีดนะครับเนี่ยครับ แผ่นหลีดที่มันเคยอ้านะครับ ตอนนี้ก็ ปิดสนิทแล้วนะครับปิดกับแท่นพลาสติกเนี่ยข้างล่างนะ นี่ครับดัดให้มันปิดสนิท แล้วส่องดูครับ ใช้ได้ครับเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าครับ วงล้อหน้าทำการขัดใหม่นะครับ ให้ดูขาวขึ้นสวยขึ้น ส่วนวงล้อหลังกำลังจะขัดใหม่ สนิมก็เยอะนะครับ กระดาษทรายที่เราใช้ก็เป็นกระดาษทรายเบอร์170ครับเดี๋ยวเราจะขัดกันเลยฮะ โอเคครับขัดเรียบร้อยแล้วครับ ดูดีขึ้นน้อยนึงครับ แต่ยังเก่าอยู่ครับ คอหลีดยางแล้วก็ใช้น็อตเบอร์10หัวเบอร์8เปลี่ยนหมดเลยน็อตหัวแฉกไม่ใส่นะครับ เพราะว่าเราใส่แบบไม่ยกเครื่องลงนะ ก็ใส่เรียบร้อย นี่นะครับน็อต หมุนยากตัวนี้จะหมุนยากสุด พออยู่ลึก นี่ครับ ใส่ท่อก็55ครับนี่ สั่นได้ด้วย ในท่อมีแต่คราบเขม่าดินนะผสมกับน้ำมันเครื่อง2 ทีเว้ยดำ แต่จะลองแค่ดู ลองใส่จานหน้ายามาฮ่าจูปิเตอร์ ก็สามารถใส่กันได้เลยไม่ต้องแปลงอะไร น็อต ยึด4ตัวขนาดใกล้เคียงกันเลยครับ แกะคลัตช์ออกครับ มาดูปัญหาครับ ปัญหาคือนี่ครับ ลูกปืนวันเวแตกกระจุยนี่ขอบนี้แตก ชามก็ยังมีรอยนิดหน่อย ชามออโต้มีรอยนิดหน่อย แล้วก็แผ่นคลัตช์ มีแผ่นสีดำกับแผ่นสีอะไรปนมานะเดี๋ยวได้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนวันเว โอเคครับนี่อะไรที่จะเปลี่ยนเข้าครับ เราล้างแล้วครับเดี๋ยวเราประกอบกันเลยครับ ใส่แผ่นคลัตช์นะครับใส่แผ่นคลัตช์ลงไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กในสุดจะมีสปริง3ตัวนะครับมันจะเป็นขาสำหรับใส่สปริงเล็กนะครับนี่1เล็กตัว นี่2ตัวนะครับอันนี้3ตัว นะโอเคครับแผ่นคลัตช์เหล็กมี4แผ่นแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กมี4แผ่นแผ่นคลัตช์มี5แผ่นครับสำหรับรุ่นนี้ ใส่ลูกปืนวันเวครับ เนี่ยมันจะมีกิ๊บแทงไอ้ตัวกรอบพลาสติกเนี่ยครับเนี่ยกรอบตรงเนี้ย F4 นะ ใส่นี่แงะนี่ออกใส่นี่เข้าไปแล้วก็แทงเข้าไปล็อกนะครับ จากนั้นก็เอาลูกปืนมาเรียงเรียงเสร็จก็ได้ปอกนี่ใส่เข้าไป แล้วก็ไปใส่รถน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ หลังจากที่เราเรียงลูกปืนนะครับต้องตั้งเรียงนะครับเรียงเสร็จเราเอาปอกเหล็กนี่ยัดเข้าไปนะครับยัดเสร็จก็ เนี่ยครับกิ๊บตรงนี้ล็อกใส่รูเหมือนเดิม มันจะคล้องกับรูแบบนี้ ลูกปืนมันมีก็คือลูกปืนที่หมุนได้ฝั่งเดียวนะครับเนี่ย นะครับ หมุนได้ฝั่งนี้เนี่ย หมุนทิศตามเข็มได้ครับ แต่ทวนเข็มไม่ได้ครับ โอเคเรียบร้อย ใส่เรียบร้อยครับออโต้คลัช ต่อไปก็ใส่ฝาครอบเครื่องครับ ก่อนใส่ก็ทากาวสักหน่อยหนึ่งนะครับกาวดำ ประกอบเรียบร้อยครับหลังจากที่เปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับประกอบฝาเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนคอท่อใหม่ด้วยเพราะว่าคอท่อเดิมมันผุนะครับ ทั้งวันเลยครับวันนี้ โอเคครับสตาร์ทอุ่นเครื่องหน่อยครับ ก็เสียงดีครับนิ่มๆเลย เดี๋ยวจะกลับมารีวิวคันนี้นะครับในอีก EP หนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอจบการ ปลุกปั้น ยามาฮ่าเมท111นะครับหรือ Y111 เรียกสั้นๆว่าเมทตองนั่นเองนะครับ โอเค ไปแล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามการปั้นรถคันนี้ สวัสดีครับ